สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งให้คุณติดตามรับฟังกันนะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง2ลิงก์นะครับโอเคเรามาเริ่มต้นกันนะครับเรื่องแรกเรามาพรีวิวกันก่อนนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะซึ่งเราเนี่ยจะมีเกมกลางสัปดาห์นะครับในช่วงคืนนี้นะก็เตะดึกนะฮะหรือว่าเช้ามืดวันถัดไปเลยนะครับตรงกับวันพุธที่18มกราคม2566นะครับเวลาตี 3นะฮะซึ่งเป็นเกมคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซเจ้าบ้านนะครับแล้วก็แมนยูของเราเนี่ยเป็นทีมเยือนในรอบนี้นะครับซึ่งความพร้อมเบื้องต้นก่อนก็คือความพร้อมเกี่ยวกับทางนักเตะเนี่ยตามข้อมูลที่ทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางสโมสรเนี่ยปล่อยกันออกมาก็คือ เราเนี่ยต้องมีการเช็คเรื่องของความฟิตของมาร์คซิยาลด้วยนะครับแล้วก็ในรายของแรดฟอร์ดนะฮะที่มีอาการจากเกมพบกับซิตี้นะครับส่วนมาร์คซิยาลเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับสถานการณ์เนี่ยมัน 50-50 แต่ว่าในทิศทางเรื่องของโอกาสการลงสนามเนี่ยสื่อข้อมูลจากสื่ออังกฤษดังๆเนี่ยเขาบอกว่ามันมีโอกาสลงสนามอยู่แล้วแหละนะฮะถ้าเกิดแบบไม่ได้แบบอาการบาดเจ็บหนักหนาอะไรนะครับเพราะว่า เรื่องของพาเลซเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ถือว่าเป็นเกมที่เราต้องรักษาโมเมนตัมนะเป็นเกมกลางสัปดาห์อาจจะมีการ rotation ก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องเน้นอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบพร้อมที่จะลงเล่นเนี่ยก็ต้องส่งลงแหละเกี่ยวกับตัวจริงอย่างเช่นแรดฟอร์ดหรือว่ามาร์ซิยาลแต่ว่าก็ต้องเช็คกันนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะที่เทนฮากให้สัมภาษณ์มานะครับที่ผมสรุปมาด้วยนะจริงๆขอให้สัมภาษณ์ยาวแหละแต่ว่าสรุปมาง่ายๆนะครับส่วนอีกคนหนึ่งครับก็คือวาเวคคอร์สครับเวคคอร์สเนี่ยเทนฮากก็บอกว่าเราเนี่ยมีการคิดถึงเรื่องนั้นอยู่แล้วนะครับอย่างแรกเนี่ยเราจะมีการประชุมกันวางแผนให้มันชัดเจนแล้วก็ศึกษาคู่แข่งนะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยเคยเจอพาเลซมาแล้วในช่วง pre-season แล้วก็พอที่จะรู้ข้อมูลเบื้องต้นมาก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็เราจะวางแผนเรื่องของการใช้นักเตะใช้บาเบคคอร์นั่นแหละว่าเรื่องของแนวทางการใช้จะในรูปแบบตัวสำรองตำแหน่งบทบาทอย่างไรหรือว่าตัวจริงเลยหรือเปล่านะครับก็รอดูบทสรุปกันยังบอกมากไม่ได้นะครับยังแบบไม่สามารถสรุปได้ทั้งหมดนะครับว่าภาพรวมเนี่ยจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนเกี่ยวกับระบบการเล่นแล้วก็วิธีการใช้ของบาเบคอร์สนะก็อาจจะแบบปิดข้อมูลความลับไว้ก่อนนะครับซึ่งผมมองว่าในส่วนตัวของผมนะมีโอกาสลงสนามนะครับในเกมนัดนี้นะสำหรับเบคอร์สนะฮะแต่มันจะกี่นาทีอ่ะก็ต้องรอติดตามกันในเรื่องนั้นนะครับทีนี้ครับเรามาเข้าสู่อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของเกี่ยวกับ ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านก่อนแล้วกันก็คือคริสตัลพาเลซเนี่ยนะฮะคริสตัลพาเลซ5นัดหลังเนี่ยมีแพ้ไป4เกมนะครับมีแพ้ฟูแล่ม 3-0 นะครับแล้วก็ชนะบอร์นมัธ 2-0 นะฮะแพ้สเปอร์ 4-0 นะครับมีแพ้เซาแธมป์ตัน 2-1 แล้วก็แพ้ chelsea 1-0 นะครับในเกมนัดล่าสุดส่วนทางฝั่งแมนยูเราเนี่ยนะครับก็มีสถิติที่โอเคพอสมควรเลยครับอยู่ในทิศทางที่ดีชนะแบบรวดเดียวเลยนะครับทั้งบอลถ้วยแล้วก็บอลในลีกนะฮะ5เกมนัดหลังเนี่ยชนะหมดเลยนะครับชนะวูฟชนะบอร์นมัธชนะเอเวอร์ตันชนะชาลตันแล้วก็ชนะซิตี้ 2-1 นะครับข้อมูลที่สื่อส่วนใหญ่ให้ข้อมูลกันออกมาเนี่ยนะครับก็คือฝั่งแมนยูเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับก็คือแบบพยายามที่จะรักษาโมเมนตัมแล้วก็อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีนักเตะหลายๆคนเนี่ยอยู่ในทิศทางที่ดีด้วยเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับไม่มีนักเตะคนไหนที่ฟอร์มตกเกี่ยวกับชุดผู้เล่นตัวหลักหรือว่าชุดผู้เล่นตัวจริงนะอย่างเช่นบรูโน่ก็ยังทำได้ดีนะครับแรดฟอร์ดนะฮะมิดฟิลด์แดนกลางก็แน่นแนวรับก็แข็งแกร่งในช่วงนี้ครับหลายๆส่วนเนี่ยในทิศทางที่ดีมากแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือเจ้าบ้านนี่แหละที่ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาเรื่องของตัวหลักได้รับบาดเจ็บด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือผลงานเนี่ย5นัดหลังอย่างที่บอกกันไปครับก็คือผลงานไม่ดีสำหรับเจ้าบ้านในรอบนี้นะครับส่วนนักเตะที่น่าติดตามฟอร์มครับแฟนบอลควรที่จะจับตามองเป็นพิเศษเนี่ยฝั่งของทางคริสตัลพาเลซเนี่ยก็คือเอเซ่นะครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของพาเลซในช่วงซีซั่นนี้ครับ ทั้งเรื่องของการทำประตูแล้วก็การแอสซิสต์เรื่องของการมีส่วนร่วมเกี่ยวกับเกมเนี่ยถือว่าสำคัญมากเกี่ยวกับกองกลางรายนี้ของทางพาเลซนะครับฝั่งแมนยูเนี่ยนักเตะที่น่าสนใจก็คือยกให้เป็นอารอน บิซากาแล้วกันนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงฟอร์มที่กำลังฟื้นฟูขึ้นมาแล้วก็อยู่ในทิศทางที่ดีในตำแหน่งแบ็คขวานะครับดีขึ้นมาแบบเรื่อยๆแล้วนะฮะในช่วงหลังจากฟุตบอลโลกเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นการเจออดีตต้นสังกัดด้วยอย่างพาเลซนะครับก็จุดเนี้ยน่าสนใจเหมือนกันนะครับโอเคนี่คือเรื่องของความพร้อมคร่าวๆนะครับที่เอามาพูดถึงกันแล้วก็ฟอร์มของทั้งคู่นะครับทีนี้ครับเรื่องต่อมาก็คือการคาดการณ์เกี่ยวกับ11ตัวจริงเนี่ยนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซเนี่ยก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ตามรูปภาพเนี่ยก็จะมีในรายของกวาอิต้านะครับซึ่งเป็นผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็ตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยก็จะเป็นนาธาเลียนคลายนะครับมีเจมส์ทอมสกินนะครับแล้วก็มีมาร์คกูฮีนะฮะแบ็คซ้ายเป็นทาริกมิเชลนะครับกองกลางเนี่ยเป็นชูรูฟนะครับแล้วก็มีในรายของดูคูเร่รวมไปถึงเอเซ่นะครับนี่คือแดนกลาง3คนในระบบ 4-2-3-1 หรือตามรูปภาพเนี่ยมองเป็น 4-3 ก็ได้นะฮะแล้วก็จะมีในรายของแนวรุกเนี่ยประกอบไปด้วยวิลฟิซาฮามีในรายของโอลิเซ่นะครับแล้วก็มีในรายของมาเตต้านะฮะ 4-2-3-1 หรือว่า 4-3 นะบางสื่อก็คาดการณ์ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตามรูปภาพเนี่ยก็ 4-3 นะครับส่วนทางฝั่งของ Manchester United เราเนี่ยตามรูปภาพเนี่ยก็ มาในระบบ 4-2-3-1 นะครับประกอบไปด้วยในรายของเดวิดเดคานะครับแบ็คขวาเป็นวันบิซากาเซนเตอร์คู่กลางเนี่ยก็จะเป็นวารานกับทางมาติเนสนะฮะซึ่งนัดนี้อาจจะมีการส่งมาติเนสลงเล่นนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงบางตำแหน่งนะแล้วก็มีลุคชอเป็นแบ็กซ้ายนะครับแดนกลางเนี่ยเชื่อกันว่าน่าจะเป็นในรายของเฟสจับคู่กับคาซิเมโร่หลังจากที่เกมนัดที่ผ่านมาเนี่ยทำได้ดีนะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยประกอบไปด้วยอันโตนี่เอริกเซนบรูโน่ด้านซ้ายแล้วก็มีในรายของแรดฟอร์ดนะครับซึ่งมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ถ้าเกิดมาร์ซิยาลพร้อมก็อาจจะลงเล่นเป็นตัวจริงแรดฟอร์ดฝั่งซ้ายเหมือนเดิมนะครับฝั่งขวาอาจจะเป็นในรายของบรูโน่หรือว่าบรูโน่มาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเหมือนเดิมแล้วก็ถอยเอริกเซนลงไปต่ำเหมือนเดิมแล้วก็ drop เฟสไปหรือเฟสลงเล่นเป็นตัวจริงยืนคู่กับคาซิเมโร่แล้วก็มีบรูโน่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็ drop เอริกเซนไปเพราะว่าเอริกเซนก็หลังๆเนี่ยเหมือนจะมีอาการล้านะครับส่วนแนวรุกก็สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างเช่นกานาโชก็พร้อมลงสนามอยู่แล้วนะฮะเพราะว่ากานาโชลงมาในเกมนัดล่าสุดก็จัดแอสซิสต์ไปด้วยแล้วก็สร้างความแตกต่างค่อนข้างเยอะนะฮะก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในบางตำแหน่งแต่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนเยอะจนเกินไปนะอย่างที่ผมบอกไปครับว่าโอเคในแมตช์ถัดไปเนี่ยแมนยูต้องไปเจอเกมหนักแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องเน้นเหมือนกันถามว่าอยากให้พักไหมตัวผู้เล่นผมว่าเอริกเทนฮากก็อยากให้พักแหละแต่เพื่อเป็นการเน้นเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ไม่ประมาทด้วยส่วนหนึ่งก็ผมเชื่อว่าเอริกเทนฮากน่าจะจัดชุดเต็มแบบต่อเนื่องนั่นแหละถ้าเกิดเช็คดูแล้วนักเตะเนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บก็ส่งลงเล่นไปเถอะนะครับเอาแบบเกมต่อเกมก็พอไม่ต้อง rotation มากถ้าเกิด rotation มากเนี่ยแล้วมันไปพลาดถึงขั้นแบบแพ้ไปเลยอะนะฮะแพ้แบบยับไปเลยเนี่ยมันก็อาจจะมีการเสียโมเมนตัมก่อนเกมนัดใหญ่ในเกมสุดสัปดาห์ก็ได้นะครับโอเคนี่คือข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเกมการแข่งขันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้คิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราชนะไหมเสมอแพ้นะครับแล้วก็เรื่องของการคาดการณ์11ตัวจริงคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับก็พรีวิวตามนี้นะครับอย่าพลาดชมเวลาตี 3นะฮะเตะเสร็จก็เช้ามืดนะครับส่วนเรื่องราวต่อมานะฮะเป็นมุมมองของพอล ปาร์เกอร์ครับซึ่งเป็นอดีตแนวรับของแมนยูเนี่ยก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของฟอร์มการเล่นของแอนโทนีที่ยังแบบไม่สม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะครับพอล ปาร์เกอร์เนี่ยเขามองว่าแอนโทนีเนี่ยทำได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่ยอดเยี่ยมมากนักนะครับแล้วก็แอนโทนีเป็นนักเตะที่อายุยังน้อยนะครับจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงตัวให้เข้ากับพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่าให้เวลาเรื่องของการปรับตัวหน่อยนะครับเขามีทุกอย่างแล้วแหละนะครับทั้งความเร็วทั้งเรื่องของทักษะความสามารถแต่ในส่วนตัวของพอล บาร์เกอร์เนี่ยเขากลับมองว่าแอนโทนีเนี่ยคิดช้าทำช้าไปแล้วก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่โตพอในสนามด้วยนะครับรวมไปถึงแอนโทนีจำเป็นที่จะต้องเอาชนะคู่แข่งเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองมากกว่านี้เพราะว่าแอนโทนีเนี่ยมีความสามารถในการเป็นปีกที่เก่งกาจให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะฮะ เราจะได้เห็นว่าจังหวะการเล่นของแอนโทนียังแบบไม่กล้าที่จะพุ่งไปข้างหน้านะครับเวลาเจอแบบคู่แข่งแบบ1ต่อ1เนี่ยพยายามยึกยักยึกยักละแต่ว่าก็จ่ายบอลคืนหลังเป็นส่วนใหญ่นะฮะนานๆทีบางจังหวะนานๆทีของเกมเนี่ยจะมีการเลี้ยงผ่านบ้างนะครับคือจังหวะแบบนี้เราเห็นค่อนข้างน้อยก็ต้องให้เวลาปรับปรุงตัวนะครับให้เวลาปรับจังหวะอะไรต่างๆให้แอนโทนีเนี่ยเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับเราอาจจะเห็นอะไรมากกว่านี้สำหรับแอนโทนีก็ได้นะครับนี่คือมุมมองทางพอล บาร์เกอร์เนาะที่วิเคราะห์กันออกมาว่าคือแอนโทนีต้องมีมากกว่านี้ครับนะแล้วก็ประเด็นของวอลเวคคอร์สกันหน่อยนะครับมาเก็บตกกันหน่อยนะจริงๆก็เปิดตัวมาหลายวันแล้วนะครับแล้วก็ทางสโมสรเนี่ยก็ทยอยเรื่องของการปล่อยบทสัมภาษณ์ออกมาให้เราเนี่ยได้อ่านกันได้รับชมกันนะครับวอลเวคคอร์สเนี่ยก็พูดถึงเกี่ยวกับภาพรวมในตอนนี้ครับที่เหมือนกับเป้าหมายแล้วกันเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าเขาก็จะพยายามช่วยทีมแบบเต็มที่แหละในสิ่งที่เขามีนะครับแล้วก็พยายามแบบผลักดันทุ่มเทให้กับทางสโมสรแบบเต็ม 100% นะครับพยายามเป็นส่วนหนึ่งของทีมนะฮะนี่คือเรื่องแรกนะก็คือเป้าหมายที่วางกันเอาไว้กับทางสโมสรแล้วก็ตัวของเขาเองนะเรื่องที่2ครับเรื่องของการตัดสินใจย้ายมาแมนยูเนี่ยคือแมนยูเนี่ยมีขั้นตอนการติดต่อไปอย่างไรหรือว่ามีการตัดสินใจอย่างไรกันบ้างซึ่งเวคคอร์สเนี่ยก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยเอเย่นโทรมานะครับแล้วก็ผมเนี่ยอยู่กับแฟนพอดีนะครับซึ่งพอคุยกันไปคุยกันมากับทางสโมสรเนี่ยแฟนของเขาเนี่ยก็ได้มีการเห็นสีหน้าค่าตาของเวคฮอร์สครับก็เลยเป็นอะไรที่ช็อกมากๆนะครับมันก็เหมือนกับเป็น moment ที่พิเศษนั่นแหละนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยการได้ย้ายมาเล่นในสโมสรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับมันเป็นอะไรที่ Amazing นะครับแล้วก็ผมบอกเสมอว่าในฐานะนักเตะแล้วก็ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยเส้นทางอาชีพในตอนนี้ของผมเนี่ยด้วยประสบการณ์ที่ผมมีผมพร้อมแล้วนะครับแล้วก็นี่เป็นช่วงเวลาอันเหมาะสมที่จะเจอกับความท้าทายอันยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของเกี่ยวกับสไตล์การเล่นของเจ้าตัวแล้วก็สิ่งที่จะเหมาะสมกับระบบการเล่นของเทนฮากหรือเปล่านะครับซึ่งเวคคอร์สเนี่ยเขาก็คิดนะว่าเขาเนี่ยน่าจะเหมาะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยมีเรื่องของรูปแบบการเล่นการกดดันคู่แข่งในแดนบนนะครับซึ่งเวคคอร์สเขาก็ทำได้นะฮะการ press สูงเล่นบอลแบบดุดันพยายามแย่งบอลกลับมาโดยเร็วที่สุดซึ่งเรื่องแบบนี้เวคคอร์สบอกว่าผมเนี่ยคิดว่าผมช่วยทีมได้นะมันเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะฮะเกี่ยวกับวิธีการเล่นแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดไปดูคลิปก่อนๆที่แบบมีการวิเคราะห์กันออกมาผมเอาข้อมูลมาให้เนี่ยก็คือเขามีสถิติการเข้าปะทะการ press แดนบนเนี่ยเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะดุดันด้วยนะครับตัวใหญ่ด้วยเนาะนะครับก็รอชมฟอร์มกันนะมีลุ้นเหมือนกันในเรื่องของการลงสนามในช่วงค่ำคืนนี้นะครับส่วนเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งครับที่น่าสนใจเนี่ยก็โยงมาที่เรื่องของมาโก้รอยด้วยครับซึ่งทีนี้มันก็มีคำถามครับว่า ดีลนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่า ซึ่งแฟนผีเนี่ยก็มีการถามในช่องนี่แหละนะครับเข้ามาว่าโอกาสที่แมนยูจะคว้าตัวมาโครอยตามกระแสข่าวจากเดลี่เมลเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงไหมนะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าเอเย่นของร้อยเนี่ยอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับหรือว่ามานั่งรับชมเกมในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในเกมที่ผ่านมานะครับซึ่งในมุมมองผมเนี่ยในดีลของมาโก้ร้อยเนี่ยผมว่ามันเกิดขึ้นได้ยากมากๆไม่ว่าจะเป็นตลาดรอบไหนหลังจากนี้ก็ตามนะครับหนึ่งเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาโก้ร้อยเนี่ยเป็นนักเตะระดับท็อปนะฮะแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะหนึ่งในนักเตะที่ผมชอบที่สุดนะครับในส่วนตัวของผมนะแต่เป็นช่วงที่สมัยที่เขาสดๆนะครับก่อนหน้านั้นทุกวันนี้ก็ยังชอบนะครับยังมีการติดตามฟอร์มแบบต่อเนื่องแหละแต่ที่บอกว่าทุกวันนี้มันเป็นเรื่องยากเพราะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงหลังมาเนี่ยมาโก้ร้อยมีอาการบาดเจ็บบ่อยมากๆนะครับแล้วก็เจ็บแต่ละครั้งเนี่ยเจ็บนานหลายเดือนนะครับ2ก็คืออายุอานามของมาโก้ร้อยเนี่ยเยอะแล้วนะครับวัย34 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่แมนยูจะไปดึงมาเนี่ยผมว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆนะครับแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะที่แมนยูจะไปติดต่อหรือแม้กระทั่งเอเย่นของร้อยติดต่อมาเนี่ยแมนยูก็ไม่น่าจะเอานี่คือมุมมองผมล้วนๆนะครับที่ผมคิดเองนะครับซึ่งคิดกันง่ายๆครับว่าขนาดร้อยเนี่ยอยู่ที่เยอรมันเนี่ยเขายังเจ็บหนักขนาดนี้ย้ายมาอังกฤษที่มีการเข้าปะทะกันแบบรุนแรงหนักๆเนี่ยแทบจะทุกเกมเนี่ยก็แน่นอนครับว่าไม่รู้ว่าเรื่องของร่างกายเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับอายุก็มากแล้วด้วยนะฮะแล้วก็ตำแหน่งคล้ายๆกับมาโก้ร้อยเนี่ยตอนนี้เราก็มีอัดแน่นกันค่อนข้างเยอะแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสการเซ็นเนี่ยมันน้อยมากๆนะนี่คือมุมมองของผมนะครับแต่ถ้าเกิดไปอยู่กับทีมอื่นอาจจะดีก็ได้นะครับเพราะว่าสถิติที่ผ่านมาของเจ้าตัวเนี่ยมันก็ perfect อยู่แล้วถือว่าเคยเป็นนักเตะระดับ top class คนหนึ่งสำหรับมาโก้ร้อยนะในมุมมองของผมนะครับแต่ทุกวันนี้ก็ตามอายุนะครับที่อายุเริ่มมากแล้วล่ะนะฮะฟอร์มก็จะหายไปนะครับบวกกับทั้งมีอาการบาดเจ็บด้วยนะโอเคประมาณนี้นะครับก็ขอตอบเกี่ยวกับคอมเมนต์ที่มีการถามกันเข้ามาหน่อยนะที่มีแฟนผีถามกันเข้ามาเนาะว่ามาโก้ร้อยเนี่ยมีโอกาสหรือเปล่านะครับแล้วก็เรื่องของการ์นาโชกันนะครับก็มีข้อมูลออกมาจาก The Independent นะครับแล้วก็ The Times นะครับสื่อของอังกฤษเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าตอนนี้มี2ทีมจากลีกอิตาลีแล้วก็จากลีกสเปนอย่างยูเวนตุสรวมไปถึงเรอัล มาดริดเนี่ยต่างกำลังจับตามองอเลฮันโด การ์นาโชดาวรุ่งของแมนยูอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่ง2ทีมดังกล่าวเนี่ยทีมหนึ่งเนี่ยรอเซ็นฟรีอยู่แล้วนะครับอีกทีมหนึ่งเนี่ยหลังๆเนี่ยเซ็นดาวรุ่งเข้ามาเยอะแยะมากมายครับโดยเฉพาะดาวรุ่งจากอเมริกาใต้บราซิลอย่างเงี้ยเซ็นบ่อยนะครับซึ่งมีการอ้างว่าทั้ง2ทีมก็รอติดตามสถานการณ์แหละว่านักเตะดาวรุ่งรายเนี่ยของแมนยูเนี่ยจะมีการตกลงสัญญาฉบับใหม่กับทางแมนยูได้หรือเปล่าถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้เสร็จแน่นอนนะครับ2ทีมนี้เข้ามาหาแน่นอนแต่ทางฝั่งแมนยูไม่ยอมไม่ง่ายแน่นอนครับเพราะว่ากระแสข่าวตอนนี้ก็คือคุยไปในทิศทางที่บวกมากแล้วก็เหมือนกับการ์นาโชก็พร้อมที่จะตอบรับไปด้วยเพียงแต่ว่ายังแบบไม่ลงตัวเท่านั้นเองนะครับอีกกระแสหนึ่งจากเดอะไทม์เนี่ยนะฮะทางสโมสรเนี่ยมีการเน้นย้ำนะครับว่าทางสโมสรจะไม่ยอมปล่อยแน่นอนครับไม่ว่าทีมไหน ยื่นข้อเสนอจำนวนราคาใดๆเข้ามาเนี่ยก็พร้อมบอกปัดทั้งหมดนะครับแล้วก็ความรู้สึกของฝั่งแมนยูเนี่ยค่อนข้างผ่อนคลายเกี่ยวกับสัญญาของการ์นาโชอีกด้วยครับไม่ได้ตึงเครียดอะไรเลยนะฮะมั่นใจแหละทางสโมสรแมนยูเรามั่นใจเต็มที่ครับว่าดาวรุ่งรายนี้จะอยู่กับทีมต่อไปนะครับส่วนประเด็นย้อนกลับมาในเรื่องของวาเวคคอร์สกันต่อนะครับแล้วก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อแนวรุกรายใหม่ในช่วงมกราคมครับดีแอตแลนติกบอกว่าจริงๆแล้วในดีลของการคว้าตัวโคดี้ กาโปเนี่ยมันมีการถกเถียงกันค่อนข้างบ่อยมากๆนะครับโดยที่สุดท้ายเนี่ยทางเอริก เทนฮากได้รับคำตอบว่าโจเอล เกลเซอร์ซึ่งเป็นเจ้าของทีมเนี่ยตัดสินใจว่าจะไม่ทำการซื้อนักเตะรายนี้ให้ครับซึ่งมันเป็นคำตอบก่อนที่ตลาดจะเปิดอยู่แล้วนะฮะหรือว่าในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับโดยที่พอเทนฮากได้รับคำตอบว่าทางโจเอลเกลเซอร์ไม่สามารถอนุมัติงบประมาณซื้อขายให้หรือว่าซื้อนักเตะรายนี้ให้เนี่ยเทนฮากก็ต้องเปลี่ยนเป้าหมายหรือว่าใช้วิธีอื่นก็คือการยืมตัวแล้วก็เราก็จะได้เห็นว่าดีลที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นดีลที่เทนฮากมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็คือวาเวคคอร์สนะฮะเป็นดีลแบบยืมตัวแล้วก็เป็นดีลแบบระยะสั้นแทนนะครับจริงๆใจจริงก็อยากได้โคดี้ กาโปที่เป็นเป้าหมายเดิมแหละแต่เจ้าของทีมไม่จ่ายเงินให้นะครับรวมไปถึงในรายของเมมฟิสเดปายเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่ทางแมนยูเนี่ยให้ความสนใจเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าทางนักเตะเนี่ยคือต้องการย้ายแบบถาวรนะครับแล้วก็ต้องการสัญญาแบบระยะยาวนะครับซึ่งมันก็ไม่ตรงกับสิ่งที่แมนยูต้องการแมนยูต้องการแบบยืมตัวแบบระยะสั้นส่วนเมมฟิสเดปายเนี่ยต้องการย้ายแบบถาวรก็เลยไม่คลิกกันทำให้ตอนนี้เหมือนกับเมมฟิสเนี่ยไปมีข่าวเชื่อมโยงกับพวกแบบอินเตอร์มิลานนะครับพวกแอตมาดริดซะมากกว่านะครับในตอนนี้แล้วก็แมนยูก็แน่นอนครับว่าลงเอยกับวาเวคคอร์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ดีลของวาเวคคอร์เนี่ยต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยมีการสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าตัวนักเตะรายนี้ตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมแล้วนะครับไม่ใช่แบบว่ามกราคมเพิ่งคิดได้แล้วก็ดึงกันเข้ามานะแมนยูศึกษาถึงความเป็นไปได้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านั้น1เดือนนะฮะหรือว่าก่อนหน้านั้นหลายวันพอสมควรนะครับแล้วก็ได้มีการดูข้อมูลโปรไฟล์ซึ่งเวคคอร์สเนี่ยโปรไฟล์ตอบโจทย์มากมีความเป็นมืออาชีพสูงนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวเนี่ยมักจะมาสนามฝึกซ้อมในช่วงวันหยุดเพื่อทำให้เจ้าตัวเนี่ยมีการปรับตัวได้ดีขึ้นมีการใส่ใจทุกรายละเอียดในการปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองนะครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เทนฮากชอบมากๆนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าตัวเลือกอย่างวาเวคคอร์สเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลือกที่ทีมงานเนี่ยได้รับข้อมูลมาก่อนนะครับไม่ได้อยู่ในสายตาแมวมองเลยนะฮะมันเป็นตัวเลือกที่นอกเหนือสายตานะฮะนอกเหนือกระแสด้วยนะครับเป็นตัวเลือกที่เทนฮากเนี่ยเพิ่มกันเข้ามาเองแล้วก็เดินไปหาเองนะฮะแมวมองเนี่ยไม่ได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นมาก่อนมันก็เป็นดีลแบบเร่งด่วนนั่นแหละใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนในการแบบมุ่งเป้าไปหาเลยนะฮะแต่จริงๆแล้วเทนฮากเนี่ยก็ได้มีการติดตามวาเวคคอร์สเนี่ยมาตั้งแต่อายุ16แล้วนะครับคือเห็นฝีเท้าเด็กคนนี้มานานแล้วแหละตั้งแต่เป็นดาวรุ่งนะครับแต่อาจจะแบบไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็นอกจากนี้ต้องบอกว่านักเตะนอกกระแสที่เทนฮากให้ความสนใจเนี่ยมันไม่ได้แบบมีแค่รายชื่อของวาเวคคอร์สอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์เนี่ยรายชื่อที่แบบเป็น นอกกระแสเนี่ยก็คือมาโก อาร์นาโตวิชนะฮะที่เทนฮากให้ความสนใจถ้าเกิดเราจำกันได้ดีนะครับในตอนซัมเมอร์เนาะที่แมนยูเคยแบบมีข่าวแล้วก็สุดท้ายเนี่ยดีลมันล่มกันไปนะครับในตอนนั้นนะปิดท้ายกันนะครับเรื่องของกระแสข่าวการปล่อยยืมตัวนะครับก็คือชาลิสแม็กนิวเนี่ยไปมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมนะครับจากสโมสรอย่างมิลวอลนะครับเพสตันแล้วก็แบ็กพูลนะครับทีมจากแชมเปี้ยนชิพรวมไปถึงทีมจากลีกรองลงมาอีกนะครับอย่างเช่นพวกบาร์นลีย์แอฟสวิตอะไรประมาณนั้นครับก็กำลังให้ความสนใจอยู่นะครับแต่แอฟสวิตเนี่ยน่าสนใจนะทีมจากลีกวันเนี่ยแอฟสวิตที่ผมบอกว่าน่าสนใจเนี่ยเนื่องจากว่ามีเคเรนแมคคาน่าครับคุมทัพอยู่ผมว่าน่าสนใจจุดนี้แล้วก็เคเรนแมคคาน่าเนี่ยเคยอยู่กับแมนยูมานานพอสมควรถูกไหมครับมาสักระยะหนึ่งแหละในการเป็นส่วนหนึ่งทีมงานโค้ชนะฮะแล้วก็เคยคลุกคลีกับชุดเยาวชนของแมนยูด้วยเพราะฉะนั้นเขาเคยเห็นชาลิสแม็กนิวมาอยู่แล้วการปล่อยแม็กนิวให้แอสวิตโดยอยู่ในมือของแมคคาน่าเนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากกว่าน่าจะแบบได้มีการเลือกใช้แบบบ่อยครั้งมากกว่าแล้วก็แอสวิตน่าจะมีเหมือนกับว่าภาษีที่ดีกว่าทีมอื่นๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องรอดูข้อเสนอด้วยแล้วก็รอดูสิ่งที่แมนยูตัดสินใจด้วยว่าจะยอมปล่อยหรือเปล่านะครับส่วนอีกหนึ่งกระแสที่เป็นข่าวครับก็มีการเล่นกันออกมาจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับมีการระบุว่ามี3ทีมจากลีกอังกฤษเนี่ยที่กำลังให้ความสนใจอีวานเฟสเนดานะครับแบ็คขวาของเรอัลบายาโดลิดนะฮะจากลีกสเปนนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมนะที่ให้ความสนใจร่วมกับนิวคาสเซิลแล้วก็อาร์เซนอลนะครับแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินที่จะใช้จ่ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8.8 ล้านปอนด์ได้นะครับเป็นตำแหน่งแบ็คขวาแล้วก็เอามาเชื่อมโยงกับแมนยูด้วยเพราะว่าแมนยูเนี่ยกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับตำแหน่งแบ็คขวารายใหม่อยู่พอดีนะฮะแต่ตอนนี้ผมมองว่าตำแหน่งแบ็คขวาในช่วงเนี้ยน่าจะมีการลดกระแสไปแล้วเพราะว่าบันบิซาก้าเนี่ยมีการพัฒนาฟอร์มที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ดาโลก็กำลังจะกลับมาด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องของการมองหาแบ็คขวาในตอนนี้ในช่วงมกราคมเนี่ยมันน่าจะเป็นการที่ต้องเลื่อนไปก่อนแล้วกันนะครับอาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์มากกว่าละนะฮะเปลี่ยนแผนไปนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ